เปิดภาพน้องลัลลาเบลสั่งแอมมี่โพสต์แห่จับตารีเทิร์นรักหรือไม่คะเลิกลากันไปจนหลายคนต่างพากันเสียใจตามๆกันละค่ะสำหรับแอมมี่เดอะบัตทอมบูและอดีตภรรยาอย่างไอดาไอรดาที่ผ่านมาทั้งคู่ก็พบปะกันตามประสาครอบครัวที่น่ารักพร้อมหน้าพร้อมตากันกับลูกสาวอย่างน้องลัลลาเบลจนหลายคนจับตามองเป็นพิเศษว่ามีโอกาสรีเทิร์นหรือไม่ล่าสุดแอมมี่ได้โพสต์ภาพคู่กับไอดาครั้งที่ยังคบหาดูใจกันอยู่พร้อมกับแคปชั่นจกนวปลลัลลาเบลสั่งให้ลงงานนี้แฟนคลับไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้กลับมารีเทิร์นและส่งหัวใจให้รัวๆค่ะหากมีความเคลื่อนไหวใดๆทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ